Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful.
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาเล่น keera นะครับผมแล้วก็มาฟาร์มเหมือนเดิมนะ อันนี้ผมก็มาเล่น blue นะครับ นะผมกด smite เลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันแรงขึ้นนะ ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้ผมรีเลยนะไม่รี skill หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตีไปครับ ครับ อันนี้ผมน่าจะกดชนเร็วหน่อย แล้วก็ฟาร์มเลยนะ เราอย่าไปคงจะไปเครียดนะครับ ยังไงมันก็ฟาร์มจบอยู่ดีครับ เราแค่ดู timing เขาเล่นกันก็พอนะ ส่วน skill play อ่ะ มันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ไปเรียนแล้วผมไปเรียนแล้ว โอเคครับ เราก็เข้ากลางนะ อันนี้ป่าเขาเข้ากลางนะครับ ใช่ปะวะ ใช่นะครับจานี้ป่านะครับ จะเป็นบิลโดยืนเลนนะ ซานิดได้ blue ไปแล้ว เราก็ มาฟาร์มนะครับ คือการเก็บนกเก็บปูสำคัญมากนะครับ บอกเลย มันทำให้เรา รวยขึ้นมานิดนึงนะ แต่ถ้าเราทำได้ทั้งเกมเราก็จะเงินแซง ทีมฝั่งตรงข้ามได้เองนะครับ ถ้าเราเล่นตำแหน่งเดียวกันนะเงินก็จะแซงนะ เก็บนกเก็บปูเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมคัด wave นะ แต่ว่า ไม่มีประโยชน์นะ คือผมจะเล่นล่างนะครับ ตลอดเลยนะ อันนี้บนเราเสียละ มีทางเดียวก็คือผมเล่นไปผมก็เสียอยู่ดีครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเปิด dark นะ อันนี้ออฟผมก็รู้มือนะครับ เปิด dark เลยนะ คือผมไม่รู้ว่าทำไมนะ ผมไม่จะได้เล่นล่างประจำเลยนะ คือรู้สึกว่าเล่นล่างแล้วแบบว่ามันจะทำให้ผมเล่นได้ดีขึ้นนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ แบบฟาร์มจบล่างแล้วผมจะเล่นได้ดีขึ้นนะ แล้วก็ออกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เล่นมุมหิม มันก็ตามมายากแล้วก็โดดหนีครับ โอเคนะ step มั่วนะ step มั่วเราไม่ต้องกลับนะครับ เราเก็บเลือดอยู่ตรงกลางแล้วก็ฟาร์มต่อนะครับ เพราะว่า passive keera คือ ดูเลือด 20% นะ แค่นี้ครับ ฟาร์มไปครับ โอเคครับผม เรามาเบสต่อนะ กลางเราจะเป็นยังไง น่าจะไม่ตายหรอกมั้งแต่ว่าล่างเราแตกนะครับบนเราน่าจะได้อยู่ เฮ้ยล่างไม่แตกว่ะยังไม่ที่4 นาทีนะครับ อันนี้ตายนะครับ โอ้โหบิโรคัต wave ว่ะเฮ้ยบิโรตัด wave ว่ะ อย่างนี้ต้องลองของนะ เดี๋ยวไปยืนใกล้กันนะครับ โอเคตีธรรมดาก็ได้นะคีร่า เอ้าไม่มี พวกหล่อนเลยวะเนี่ย มาเวทดีกว่าครับ มาครับมาได้แล้วนะเราก็กลับครับ แต่ว่าบนเราโดนอ่ะเฮ้ย เราเลี้ยวเป็นไร โอ้โห สเต็ปอะไรของผมวะเนี่ยมันต้องเหยียบก่อนค่อยอันนี้นะ เนี่ยสเต็ปผมโคตรมั่วนะทุกคนผมเสียเลือดฟรีเลยอะ เนี่ยมันต้องเหยียบอย่างงี้โอ้โหผมตายปลาฉลามอันนี้ โอ้โห กล่อนเลยวะเนี่ย พลาดเลยครับ โอเคครับผมก็มาฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มไปครับฟาร์มฟาร์ม แล้วเราก็มาเข้ากลางนะครับ มากลางนะครับ เฮ้ยได้อีกแล้วเนี่ย ตายครับ แต่ผมไม่ได้คิวบีด้า เพื่อน เฮ้ยแม็กได้นะครับได้ป้อมนะได้ป้อม ผมเหยียบโดนคือตายนะน่าจะแม็ก2สวาบโตโร่ เบ่งพลังก็ไม่ทันน้องๆเล่น skill ผมมา skill ผมมา เล่นมุมหินมุมนี้เป็นไงครับ บิวโร ไม่โดนนะ มันจะสับผมนะถอยก่อนเป็นไง เมื่อกี้มันเตรียมส่วนนะเราก็ถ่ายมามันก็ส่วนไม่ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยโดดเหยียบมันไป อันนี้ผมก็มาเก็บ object ให้เพื่อนนะครับ มาครับผม สวยครับ แตกเลยครับช็อตนี้ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นมงกุฎทองแล้วกันนะ มาครับ เราก็วิ่งมานะ เป้าหมายผมคือแวนนะ โตโร่อะมันคู่กับแวนไม่ได้นะครับ ไปไง อันนี้คือผมชิวๆนะ <laughs> เพราะทีมผมมันเล่นดีครับ คอสคิวไป ไปไหนวะซานิดไปไหนแล้ววะ ผมวิ่งหามันก่อนนะครับ เข้าบูหรือเปล่า มันจะมาทันไหมทุกคน นี่ไง นี่ไง เจอละ ขอนะ โอเมนได้ครับ เมดเขาหลุดหรืออะไรครับทุกคน มานะ ผมรอเล่นนะครับ โอ้โห ทุกคน น่าจะหยาบอะเฮ้ย รอดอยู่ ได้รีเจนด้วย โอ้ ทุกคนผมไม่มีมุมออกเลย โอ้โห คุณตาย อะไรเนี่ย โอ้โห ผมเล่นคีย์เลยนะ แรงๆเลยตานี้ บอสแมป โอเค ผมเกิดมานะ เหมือนจะมีประเด็นอยู่กลางนะ ผมก็มาฟาร์มนะ แต่ว่าโตโรแยกสายนะครับ มันไม่มีตัวยืนนะ โตโร่มันหลอนนะครับ น่าจะแพ้แล้วนะ บอกเลย เนี่ย โตโร่มันแยกนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ มันแยกทำไม ถ้าเป็นผมผมปวดหัวนะครับ เจอแบบนี้ โอเค ได้จบแล้วแหละ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย